ได้
เหรอวะ
ใช้ได้
มันกินได้เหรอวะได้แหละอันนี้คือแหลกหรือยัง
แหลกแล้วพี่น็อตใส่พริกได้เลย
พริกแดงก้านไม่ต้องใส่อันนี้ต้องหักไหมไม่
ไม่เราจะตำอยู่แล้วเราต้องหัก
เมื่อกี้เราเลือกมาแค่ 2 เม็ด
ใส่เป็นหน่วย
2 ตอนแล้วก็ตำ
ผิดไวยากรณ์หมดกรุงเทพเขาไม่ใช้กันแบบนี้ค่ะ
แล้วก็ตำพอแบบผู้ดีพริกมันกระเด็นเข้าตา
พริกต้องแหลกนะ
แหลกด้วยเหรอ
แหลก
เอาแกนมาตัดได้ไหม
<laughs> เอากรรไกรมาตัดเลยนะ
แหลกแล้วนะเม็ดแตกละเอียดยิบยับ
พริกสามารถใส่ได้ทั้งหมดที่เราจะใช้ใช่ที่เรา
หยิบมา ก็หยิบมาแค่2 เม็ดก็ใส่2 เม็ด
จะเอาเผ็ดแค่นี้เหรอคะ
เผ็ดอีกก็ได้
<laughs> ต่อไปก็ใส่ข้าวเบือตำยังไม่แหลกนะเนี่ย
อ่ะ จริงปะเนี่ย
จริง
พริกมันแบนแล้วนะพริกแหลกคือยังไงอ่ะ
แล้วต่อไป พริกแหลกก็คือพริกละเอียด
เออมันแตกแล้วอุ้ยใส่ข้าวเบือใส่เยอะไหมข้าวเบือ
นี่ช้อนตัก
สอนโอ้โหมีอนามัย
อนามัยจ้ะแรกๆไม่
แรกๆไม่
หลังๆได้อยู่อู้เยอะมากได้เอาไปเลยไปเลยโอเคพอแล้วค่ะ
อ้าว ก็คือใส่แบบไม่ต้องกินข้าวสวยสำหรับ3
กูไม่น่าบอก เลย
ท่านอ่ะงั้นเราก็ต้องบด
นี้ ยั่วกว่ามันบดก็น็อตบดนี่แหละจ้ะ
ตายจะมึง สภาพมันไม่น่ากินเลย
หน้าตาดีออก
ถ้าเห็นก็จะอ้วกอะ
อุ้ยไม่ใช่พี่ต้องได้ซิมก่อน
มะเขือ
หั่นสกปรกให้10
อุ้ย
<laughs> มะเขือหั่นเป็นงีม
ฮะหั่นเป็นมีม
งีม
ใน TikTok เหรอมีมคืออะไรวะงีมงองูเหรอ
ใช่งีมงองูคนทำเป็น
หั่นเป็นงีม
หั่นเป็นงีม
งีมงองูเป็นแง่งอาหารผู้ดีมันจะต้องแบบมีการแกะสลักเพราะนี่เดี๋ยวเราทำมะเขือเป็นแบบดอกไม้